ไปที่จังหวัดตราดค่ะคุณผู้ชมคะเกิดเหตุชายเมาเหล้าหนักไม่รู้ตัวขโมยเรือที่เขาจอดอยู่แต่ไม่รู้วิธีขับเรือไม่เป็นแล้วยังไงต่อนะคะในที่สุดพายไปแทนกันละกันคนมันอยากได้อะนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายชาวบ้านก็รุมจับได้นี่ค่ะเหตุการณ์คนร้ายขโมยเรือเป็นเรือของศูนย์เรียนรู้ทรัพยากรป่าชายเลนที่จังหวัดตราดนะคะในที่สุดก็คุมตัวได้คอตกแบบนี้ค่ะ นะทางสายตรวจเขาก็ลงพื้นที่นะคะชื่อว่านายขวัญสัตย์ซื่อ ถูกชาวบ้านคุมตัวไว้ในเรือไฟเบอร์ติดเครื่องหางยาวนะคะพอสอบปากคำนายขวัญเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องจริงๆว่าขโมยเรือเนี่ยขโมยได้ยังไงรู้แค่ว่าตอนนั้นตัวเองเมาฟังเขาหน่อย
ผมเมาครับ เมาแล้วผมมา
มาแล้วก็มาลงเรือเขา
ผมก็ประมาณนั้นครับ
แต่ไม่ได้ตั้งไม่ได้คิดจะเรือไปไหนที่คิดจะว่าจะเอาเรือไปไหน
ไม่รู้ไงครับก็เมาแล้วขี่รถมาก็เลยขี่รถมาเรื่อย
นี่ไง
นึกไม่ออก กลับบ้านนะฮะ
นี่ไปคอนเสิร์ตมาลีฮวนน่าโอ้เขาดังทางภาคใต้เนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ค่ะจากนั้นก็ขี่รถออกจากงานกลับบ้านไม่ถูกเลยมาจอดที่หน้าร้านอาหารครัวด่านเก่าไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาลงเรือได้ยังไง
อ่า
อืมงงเหรอคะ
งงอยู่
งง
อ่า
เราก็งงกับเขาด้วย
เอองงเหมือนกัน
เออ
นี่แหละค่ะไปถามเจ้าของเรือที่เขาจอดไว้ดีกว่าชื่อว่าพี่สมศรีศิลาอาจนะคะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่จอดเรือของศูนย์มันชำรุดอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมก็เลยนำเรือมาฝากชาวบ้านจอดชั่วคราวแต่ก็มาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นวันนั้นเนี่ยรู้สึกตัวตื่นตอนตี 4เห็นเรือเนี่ยจอดไว้หน้าบ้าน2ลำหายไปลำหนึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ช่วยกันตามหาจนเช้าก็ไปเจอเรือเนี่ยจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ไกลบ้านมากนักเห็นมีคนอยู่บนเรือค่ะ
เออ
พายเรือนะคะนำกลับมาคนร้ายเนี่ยแก้เชือกเรือแล้วไปจอดไว้แต่เอาเรือไปเพียงแค่ลำเดียว
ครับ อ่า
มันแปลกตรงไหนพี่แป๊ะสอง
ครับ
ค่ะ
มันแปลกตรงที่ว่าคนร้ายไม่ติดเครื่องเรือแต่เอาผ้าคลุมเครื่องไว้อยู่เหมือนเดิมแต่ใช้วิธีการพายเรือออกไป
อ่า อ๋อ
พอมาถามเขาอีกทีเพราะเขาเอาตัวไปสอบสวนใช่ไหมคุมตัวได้อีกทีเนี่ยค่ะนั่งคอตกใช่ค่ะ
ครับ คนนี้เหรอครูเจมส์
อืม
เหรอ
ในขวัญคนนี้
นั่งเหงาๆเหรอ
อ่า
ก็งงแบบเอ้ายังไงเนี่ยตกลงยังไงเอาเป็นว่าเราก็งงกับพี่อยู่เหมือนกันนะคะค่ะ
งง งงเหมือนกันเนี่ยท่าทางก็นั่งงงๆอยู่นะเนี่ย
งง
เออ
ทบทวนความคิดว่าเอ๊ะอะไรกันเนี่ยเออ
ดื่มน้ำ
เออ
<laughs> ประมาณเนี้ย
มากๆให้มันส่างเมาซะหน่อยแล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่
ค่ะ
<laughs> คือสมมุติ
นะ
เออ
ว่าถ้าขโมยได้มาสองลำทีเดียวคงจะเอามานะเออแต่เอามาได้แค่ลำเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาขับเรือไม่เป็นอาจจะสตาร์ทเครื่องไม่เป็นไหมพายเอาอย่างเงี้ยงงอยู่
<laughs>
เออแต่ภาพมุมนี้เหงาๆเหมือนเล่นมิวสิก
เออ เออเหงาเหงา
เหงา
วิดีโอนะคะเออ
งงนะเนี่ยงงคือหมายความว่าทบทวนเออ
ทั้งงงทั้งเหงา
เนี่ยแหละมาจากพิษจากน้ำเมาเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะ